สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Mental Matters by ooca เพราะสุขภาพจิตคือเรื่องสำคัญ มาดูแลใจไปพร้อมกันกับเรานะคะ
สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mental Matter EP ที่ 5 นะคะ อีกเองนะคะ CEO Founder ของ ooca ค่ะ
ค่ะน้องออนเองค่ะ
ค่ะหมอแนนนะคะหรือแพทย์หญิงชมกรธเนศนิตค่ะเป็นจิตแพทย์ผู้ใหญ่นะคะประจำอูก้าคลินิกออกวันเสาร์นะคะ
นี่ขายของ
ออก ชอบความแบบออกวันเสาร์นะคะแต่ว่าใครอยากมาเจอคุณหมอเนี่ยก็มาวันเสาร์ขายของ
มาวันเสาร์นะคะ
ครับบีครับจบ
จบสั้นมาก
อืม
ครับ โอเค มาวันนี้ EP ที่ 5 แล้วนะคะ
อืม
ชื่อ EP ก็จะมีความแบบยาวนิดนึง
คือมันเหมือนยาวขึ้นเรื่อยๆป่ะคะ
ต้องอุ่นเครื่อง
อุ่นเครื่องอันนี้ขอแบบ acting ที่มันแบบสมศักดิ์ศรี
มา
EP นี้
เหนื่อยรอ
3 2 1มา
EP 5 วันนี้นะคะ จุดประกายไฟ
ตึง
ในตัวให้ลุกโชน และกลายเป็นคนที่เราอยากจะเป็น
พรึบพรับพรึบพรับ
แล้วอะคำถามแรกที่มันแวบมาทำไมต้องจุดคะ
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องจุด
ไม่จริงๆเราเคยคุยกันใน EP ของเรื่องการ burnout
เอ้
อืม
ใช่ไหมเหมือนมัน
จำ
ย
ดับมันมอบไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอ๊ะจะไปยังไงต่อดีหรือบางคนรู้สึกว่าฉันก็มีความพยายามเต็มที่แล้วรู้สึกว่ามันพังอ่ะมัน
ได้ด้วย อืม อืม
fail อ่ะ
อืม
เราจะต้องแบบทำยังไงให้มันแบบมาลุกขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ไหมเคยมีประสบการณ์ไหมบอกเขาไปเลย
เอาจริงตอนเนี้ยก็รู้สึกว่าไม่
ดับไปแล้วรอบ
<laughs> ไม่คือแบบนอกจากอยู่วงการบันเทิงมาแบบมันครึ่งชีวิตอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกก็ได้ว่าแบบมีจุดที่มันแบบโหโชติช่วงมากจุดที่แบบไฟลุกฉันทำทุกอย่าง1 2 3 4 5 6ฉันทำมาหมดแล้วในวงการมีอะไรที่ยังไม่ทำก็นิดเดียวมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม อืม
ทำมาทุกอย่างจนรู้สึกไม่รู้ว่าฉันต้องทำอะไรต่อซึ่ง ออนว่าออนเป็นอยู่ในช่วงเนี้ยคือเหมือนแบบ
ช่วงนี้เลย
ใช่แต่ออนก็มานั่งคิดอีกเหมือนแบบคิดเองซ้อนตัวเองหรืออะไรก็รู้สึกได้ว่าแบบหรือจริงๆเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นนะหรือจริงๆ
พยายามจุดไม่ติดด้วยนะแบบไม่ขีดก็แล้วไฟแช็กก็แล้วโหมไฟก็แล้ว
อ่ะติดไหม
ไม่ติด
ไม่ติดไม่แต่ว่าออนอ่ะเคยถามหลวงพ่ออลงกตค่ะหนูรู้สึกว่าแบบหนูไม่รู้จะทำอะไรต่อไปเลยค่ะหลวงพ่อหนูแบบ หนูต้องทำอะไรต่อดีคะหลวงพ่อก็ถามว่า หนูเคยประสบความสำเร็จในชีวิตไหม
อืม
หนูก็บอกว่าเคยค่ะหนูเคยแบบอยู่ในจุดที่แบบชีวิตดังมากๆโฆษณามีเป็น10-20ตัวแบบเงินเข้ามามากโอกาสทุกอย่างเข้ามาหมดแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบ หนูก็ได้ทำทุกอย่างไปแล้วอะไม่รู้สึกว่าต้องทำอะไรอีกอะไรเงี้ยหลวงพ่อบอกจริงๆแล้วเธอยังไม่ได้ประสบความสำเร็จหรอก
อืมอืม อ้าวหลวงพ่อ
ตึง
ทำไมหลวงพ่อตัดจบอย่างนั้นล่ะ
ตัดจบแบบแบบเธอลองคิดดูถ้าเธอประสบความสำเร็จแล้วเธอก็จะไม่คิดแบบนี้เลยหรือจริงๆแล้วประสบความสำเร็จของเธอมันอาจจะเป็นคนละอย่างที่เธอต้องการอะไรเงี้ย
อ
แบบตึง
ื
มันเหมือนแบบ
ม
enlightenment อะไรสักอย่างตึงแล้วก็แบบหลังจากนั้นออนก็เลิกคิดไปเลยว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างหรือต้องทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเพื่อที่จะ
อืม อืม
ให้แบบตัวเองไปอยู่ในจุดเดิมอะไรเงี้ย
จริงก็คือเหมือนแบบเมื่อก่อนเราคิดว่าสิ่งนี้แหละมันน่าจะเป็นไฟแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่
เออใช่มาจากออนก็แบบคือเหมือนหลวงพ่อบอกว่าอย่าให้ใจเราอะหลอกใจเราเอง
อืม
แบบ โอ้มันมีความซับซ้อนทางจิตใจสูงขนาดนั้นเลยเหรอเพิ่งรู้เหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนแบบเหมือนออนก็หลอกว่าตัวเองอะ
อ่า
success แล้วแต่ความจริงอะเราก็ไม่ success อะไรเลยอะถ้าเรา success แล้วเราจะไม่โหยหาสิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะไปอยู่ตรงนั้นอีกอะไรเงี้ยแบบ
อ่าหลวงพ่อตั้งคำถามดี
เออว่ะ เป็นคำถามที่แบบ
อืม
มันทำให้จบประเด็นนี้ไปเลยแบบหนูก็เลยเลิกคิดว่าหนูต้องทำอะไรสักอย่างหนูก็แค่ฉันแค่ใช้ชีวิตประจำวันให้แบบ มีความสุขพอในแบบของฉันอะไรเงี้ยแบบก็ใช้ชีวิตไป อ่ะให้มันแบบมีสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้มันทำมากขึ้นอะไรเงี้ยให้มันแบบให้มันดูใช้ชีวิตให้มันเป็นประโยชน์กับคนรอบข้างอะไรเงี้ยแบบก็เลยเปลี่ยน
อืม
เขาเรียกว่า mindset หรือปณิธานในชีวิตไปเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ก่อนจะรู้สึกว่าต้องโฟกัสแต่ตัวเองฉันต้องทำตรงนี้เพื่อให้ไปอยู่ตรงนู้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้แบบ
อืม อ่า อืม
ฟังคำหลวงพ่อแหละหลวงพ่อก็เทศว่าแบบ ก็แบบให้ใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ก็ต้องมานั่งคิดเหมือนกันว่า
นั่งตกผลึกอ่ะ
ตกผลึกเหมือนกัน
แล้วประกายไฟของออนตอนนี้คืออะไรคะ
โอ้ คือไอ้ประกายไฟเนี่ยออนก็รู้สึกว่าถ้ามันจุดเรื่อยๆมันก็มอดเรื่อยๆอะไรเงี้ยทำไมเราต้องมีประกายไฟในมุมออนมุมมองออน
ไม่อยากมีเหรอไม่อยากมีประกายไฟ
ไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะมีประกายไฟไม่ได้ป่ะคะก็เป็นแสงสว่างได้โดยไม่จำเป็นต้องจุดเรื่อยๆ
เออคิดเหมือนคุณอ่อนจุดทำไมก่อน
อ่
ใช่
คือสมมติถ้ายกตัวอย่างไม้ขีดเนี่ยมันไฟมันก็จะมอดเรื่อยๆมอดมอดมอด
า
อืมอืม
มอดจุดใหม่มอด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 ไม่จบไม่สิ้น
จริงๆแล้วประกายไฟที่เรากำลังพูดถึงอยู่อ่ะมันคือ passion เหรอครับคุณหมอ passion คืออะไรคะ
ก็ถ้าแปลตรงตัวก็คือเหมือนความอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรสักอย่างไหมคะเวลาที่คนเราต้องการอะไรสักอย่าง
อืม อืม
อย่างมากๆอะไรอย่างนี้แล้วกันเนาะ
คือในทางธรรมะ passion มันมี2ตัวจริงๆถ้าแปลตรงตัวเลย passion แปลว่าตัณหา
อื
อ่
ม
แต่จริงมันมีความอยากอันหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญ
า
อืม
คือ
แล้วก็จริงๆทุกคนควรจะมีต้องมี
อืม
คือ
เราเรียกมันว่าฉันทะ
อ่า
คือยังไงซะมนุษย์อ่ะมันต้องถูกขับเคลื่อนด้วยความอยากอะไรบางอย่าง
อืม
อืม
อยากนอน อยากกินอยากสบาย
มีฉันทะกับเรื่องนี้
ต่อให้เราไม่อยากจุดไฟ มันต้องมีไฟมาไล่จี้ตามตูดเราอยู่แล้ว
อ่
อ่
ใช่ไหม
า
า
เช่นครอบครัว
basic need
ใช่ไหมพ่อ
อืม
อ่า
แม่เจ็บไข้ได้ป่วยลูก
อืม
ค่าเทอมอะไร
อืม
อืม
สารพัดเลยที่มัน
อ่ะ
อ่า
มันนี่นั่นเอง
อ่า
มันต้องมาจี้สักอย่าง
มันนี่ passion
มันก็ต้องทำงานเพื่อให้ได้เงิน
แต่มันก็มีบางมุมที่ไม่เกี่ยวกับเงินนะ
เออ เออ
ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนคือในทางธรรมะบอกว่ามีความอยากสองตัว
อืม
อืม
อยากตัวแรกอ่ะคือคำว่า passion เนี่ยแหละคืออยากตัวที่ขับเคลื่อนเราให้เราอยากได้ผลที่เราต้องการ
อืมฮึ
อยากรวยอยากมีอยากเป็นอย่างที่บอกอ่ะ
อืม
อืม
อยากได้อยากมีอยากเป็นไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น
อืม
อืม
เราจะต้องการผลเท่านั้นใน
อืม
อืม
คำเปรียบเปยเขาบอกมีการบอกว่าเช่นเราต้องการมะม่วงผลหนึ่ง
อืม
มันจะมีวิธีไหนบ้างล่ะ
อืม
สมมุติว่าต้องการให้ต้นมะม่วงเนี่ยมันโตขึ้นมา
อืม
อืม
ถ้าสมมุติเราอยากได้ปกติเนี่ยเรารู้สึกว่าทำยังไงก็ได้ให้มันได้ผลมา
อืม
อาจจะไปขโมยข้างบ้านมาก็ได้
อืม
อืม
ไปซื้อมาก็ได้อะไรก็ได้ขอให้มันได้มาโดยไม่
อืม
หวังว่าหรือไม่ได้สนใจว่าจะต้องสร้างเหตุยังไงให้มันได้ขึ้นมา
อืม
เอาผลอย่างเดียวจะเกิดอาการร้อนรน
อืม
คาดหวังไม่ได้ดั่งใจจะต้องทำไงให้มันได้มาอันนี้เรียกว่าตัณหามันจะทุกข์
อืม อืม อ
อื
มันจะเหืนื่อยมัน
ม
ม
จะร้อน
อืม
อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าฉันทะ
อืม
อืม
อยากได้ผลมะม่วงคุณก็ปลูกต้นมะม่วงดิ
อ่า
อ่ามีวิริยะ
มันต้องมีต้องลงมือปลูกใช่ไหมแล้วดูว่าปัจจัยอะไรทำให้มันโตเร็ว
อ่า
อืม
เช่นรดน้ำพรวนดินไหมแสงแดดดีหรือเปล่าอากาศดีหรือเปล่า
ใส่ปุ๋ยด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีฉันทะเนี่ย เขาจะลงมือสร้างเหตุ
อืม
และคิดแต่ว่าสร้างเหตุยังไงมีปัจจัยอะไรมาประกอบเขาสนใจเรื่องเหตุปัจจัย
อ่
อืม
เขาไม่ได้หวังที่ตัวผลขอให้
า
อืม
ลงมือทำแล้วมันมีความสุขื
อ ม
ทอม
สิ่งเนี้ยมันจะทำให้เราลงมือทำรู้สึกชอบมีความสุขลงมือทำแต่แรกเขาเรียกว่าฉันทะ
อืม
พอฉันทะมาการลงมือทำมันจะลงมือทำทันทีเลย
อืม
แล้วใจมันก็จะจดจ่ออยู่กับโฟกัสอยู่กับสิ่งนั้นอย่างมีความสุข
อืม
แล้วก็หมั่นประเมินประมวลดูว่าปัจจัยถึงพร้อมหรือเปล่ารดน้ำดีหรือเปล่าผลมันก็เจริญงอกงามมันโดยธรรมชาติคือองค์ประกอบในธรรมะก็จะเป็นแบบนี้
อืม
หวังผลคือตัณหา
คือ
วิธีปลูกคือฉันทะ
เออ
อืม
ตัณหานี่แบบอาจจะแบบไม่สนใจวิธีการโดยที่แบบจริงๆแล้วอาจจะไปทำร้ายคนอื่น
อือฮึ อืม อืม
อืม
อ่า
ก็คือมีความยากสมชื่อตัณหา
อ่า
นั่นแหละอันนั้นเลย
โอเค
อืมเอาล่ะ
อ่ะพี่บี passion ของพี่บีคืออะไรคะ มีไหม
เราก็จะแบ่งออกไปอีกว่ามันจะมีประเด็นอย่างนี้ว่า
เออ
มันจะมีคนที่มีความอยากอยู่ในใจ
อืม
อืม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 
กับคนที่รู้สึกว่าฉันไม่ได้อยากทำอะไร เช่นทำงานทุกวันนี้ฉันต้องการแค่เงิน
อืม
เพื่อไปเจือจุนครอบครัวแต่ถามว่าอยากทำไหมก็ไม่ได้อยากทำ
อ่า
อืม
ถามว่านั้นใช่ฉันทะหรือเปล่า
อืม
ฉันทะมันเลยถูกแบ่งเป็น2หมวด
อืม
หมวดแรกก็คือว่าเป็นสิ่งที่ใจรักจริงๆแล้วมันสามารถสร้างเหตุได้
อืม
อืม
เห็นไหมมีตัวอย่างหนึ่งเราเป็นตัวอย่างคลาสสิกที่เรายกตัวอย่างบ่อยๆคือมีน้องคนหนึ่งเนี่ยชอบเลี้ยงปลากัด
คือ
อืม
อืม
ฟังให้ดีนะ
อืม
ชอบเลี้ยงปลากัดชอบเพาะพันธุ์ปลากัด
อืม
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 ชอบเพาะออกมาเป็นสีอย่างนั้นสวยนู่นนี่นั่นเขาชอบเพาะ
อืม
อืม
ชอบเลี้ยงชอบดูชอบให้อาหาร
แต่
แต่เขาอะไปทำขาย
อืม
ไปทำธุรกิจขายปลากัดแล้ว
อ่า
อืม
มันไม่ work
ทำไมอ่ะ
เพราะเขาไม่เข้าใจว่าจริงๆฉันทะของเขาคือการเลี้ยงคือการผสม
อืมไม่ใช่กัน
ไม่ใช่การขาย
อ่า
อื
เห็นไหมมันคนละประเด็นกัน
ม
ชอบการขายเรื่องคนชอบขายประกาศอาจจะไม่ชอบเพาะเลี้ยง
อืม
อืม
ทำผสมสีอะไรอาจจะไม่ชอบก็ได้
อืม
ก็ต้องรู้แยกให้ออกว่าฉันทะเราคืออะไรงั้นเรื่องแรกคือว่าเราชอบเรารักในสิ่งนั้นจริงๆแล้วมันสามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้หรือเปล่า
อืม
อ่
นั่นคือเรื่อง
อืม
า
แรก
อืม
เรื่องที่สองถ้าเราหาไม่เจอจริงๆว่าฉันชอบอะไรฉันไม่ได้ชอบอะไรเลยอีกอันนึงเป็น
อืม อืม
อืม
ฉันทะได้เขาเรียกว่าอัตถะ
อัฏฐะ
อัตถะแปลเป็นภาษาไทยว่าประโยชน์
อัฏฐะ
ประโยชน์
ทำให้เราเห็นประโยชน์เช่นสิ่งที่เราทำเนี่ยเราอาจจะเหนื่อยอาจจะแบบไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่ทำแต่พอเรามองไปแล้วเราเห็นว่าเฮ้ย
อืม
เนี่ยเราได้เงินมามีเงินไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกละ
อืม
อืม
เอามีเงินตรงเนี้ยเพื่อไป จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่ได้ละ
อืม
อืม
ตรงเนี้ยก็เป็นฉันทะเหมือนกันมันจะขับดันทำให้เราลงมือทำทันทีโดยอัตโนมัติ งั้นการใช้ฉันทะในการดำเนินชีวิตก็มี2ประเด็นคือความรักจริงๆกับอัตถะของมัน
อืม
อืม
แล้วของพี่บีเป็นแนวไหนอะเป็นแนวฉันทะ
ไม่หรอกคือเราไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความอยากเราแค่จะทำยังไงได้เป้าหมายคือแค่ว่าจะทำไงให้ตัวเองทุกข์ให้น้อยที่สุดและทำทุกวินาทีให้เกิดประโยชน์
อืม อืม
ก็อาจจะย้อนกลับไปที่ประโยคเดิมตั้งแต่ต้นว่า เราที่ทำอยู่ทำทำไมใช่
ทำทำไม
เราก็จะลิงก์กับที่
อืม
คุณหมอบีได้พูดด้วยเรื่องของฉันทะหรือแบบ motivation อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะหรือพวกแบบ
อืม
purpose เนาะหรือแบบจุดประสงค์ว่าทำไปทำไม
อืม อืม
ทำเราได้อะไรอาจจะย้อนกลับไปตรงจุดนั้นก่อน เลยซึ่งถ้าไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไปทำไมแน่นอนมันก็
อืม
ไม่มีทำแบบไม่มีความสุขทำแบบไม่รู้ว่าทำไปทำไมเหมือนวิ่งแล้วแบบ วิ่งอย่างไม่มีจุดสิ้นสุดอะค่ะมันก็เหนื่อยเนาะอาจจะถ้ามี
อืม
อืม
คนมาถามหมอความเห็นหมอนะหมออาจจะ ชวนเขาคุยก่อนว่าเราที่ทำอยู่ตอนเนี้ยค่ะ มีประโยชน์อะไรไหมหรือ
อืม
ช่วยเขายังไงหรือแบบ ที่ทำอยู่เนี่ยจุดประสงค์เพื่ออะไรหรือถ้าอย่างเป็นเรื่องงานเนาะค่ะจุดเริ่มต้นแรกที่เขา
อืม
เข้าสมัครงานเนี้ย
อืม
เพราะอะไรอะไรเป็นแรงจูงใจของเขา
อ่าเงินค่ะ
อ่า
อะไรปะเงินก็ไม่ผิดค่ะเราต้องกินต้องใช้เนาะ
อืม
แต่ทีนี้พวกเนี้ยบางทีในเวลาผ่านไปมันเปลี่ยนไปได้ค่ะ
อืม
ความตั้งใจ เพราะจุด
อืม
อ่า
หนึ่งอาจจะไม่ต้องการเงินแหละแบบเงินดีนะแต่ว่าโอ้ไม่มีความสุขเลย
อืม
อ่า
อะไรเงี้ยก็อาจจะมี
แล้วถ้าการที่เราตั้งเป้าหมายใหม่ แบบเนี้ยถือเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างหนึ่งไหมเหมือนแบบตรงเนี้ยรู้นี้ฉันสิ้นสุดแล้วอายกตัวอย่างแบบฉันคิดว่าสิ้นสุดแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบ
นี่หมายถึงตัวเองใช่ไหม
<laughs> เอ๊ะคุณอะถามตัวเองอะไรกันเหมือนแบบเอ๊ะหรือว่าเราต้องตั้งเป้าหมายใหม่ไหมเนี่ยหรือเบี่ยงเบนแต่เราก็ทำได้อยู่นะแต่ว่าก็แบบเอ๊ะเพิ่มอีกเส้นทางหนึ่งไหมให้มันดูแบบเฮ้ยกระชุ่มกระชวยในการแบบใช้ชีวิตหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้ก็ถือว่า
อืม
ทำได้ใช่ไหมคะ
มันเรื่องชีวิตมันไม่มีผิดมีถูกเนาะ
อือฮึ
ก็ขึ้นอยู่กับเส้นทางชีวิตเลยว่าอยากทำอะไรแต่ว่ารู้ตัวเองก่อนว่าทำไปทำไมค่ะแล้วทำแล้วได้อะไรทำแล้วมีความสุขไหม
อืม อืม
อืม
อะไรอย่างนี้มากกว่า
ถ้าสมมุติมีคนมาปรึกษาคุณหมอว่า ไม่รู้เลยว่าชีวิตอยากทำอะไร
เออ
ชอบอะไรอยากจะเป็นอะไรก็ไม่รู้
เออ ยังว่างงานอยู่ด้วย
คุณหมอบอกหน่อยว่าชอบอะไร
จะหาอะไรให้ตัวเองยังไงดีนะ
อืม
เออ
ว่างเปล่าเลย
ถ้าความเห็นส่วนตัวเนาะอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องทำตามที่พูดนะคะอันนี้แจ้งก่อน ถ้าความเห็นส่วนตัวเลยคงบอกให้ทดลอง
อืม
อืมให้ไปลองทำก่อน
ทดลอง
ลองทำอะไรก็ได้เหรอคะ
ทดลองค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง process ของการใช้ชีวิตเนาะการใช้ชีวิตก็คือการทดลองแบบหนึ่ง
อ
อืม
ก็
ืม
อืม
คง
จะได้มีประสบการณ์จะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้ตกลงมันชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างนี้
ใช่ทดลอง ถูกต้องค่ะ
อ่
อืม
ยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ขอให้ได้ทดลอง
า
ให้มันดูชีวิตมีมิติบ้าง
ก่อน อืม อืม
อ่าลองอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง
อืม
เอาที่ไม่อันตลอง
อืม
เออ
อะไรที่มันไม่อันตรายไม่เดือดร้อน
ไม่เบียดเบียน อืม
ตัวเองไม่เดือดร้อนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนที่มาปรึกษาเนี่ยยังอยู่ในวัยที่อายุยังน้อยอะค่ะ
อืม
ส่วนตัวจะเชียร์ให้ทดลองเนาะตราบใดที่ไม่ได้เดือดร้อน
อืม
ทางกายภาพทางจิตใจเรื่องทรัพย์สินอะไรมากมายอยากให้แบบลองไปก่อน
แต่คุณหมอถ้าเกิดวัยนี้แล้วอ่ะ
อืม
40 อัพแล้วอ่ะ
ไม่รู้จะลองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ลองไปเหอะอายุไม่เกี่ยวปะ
ลองไม่ได้แบบไม่ยัง แบบสมมตินะ
40 ยังเด็กอยู่
อ๋อ
เอาสมมติว่าแก่ป่านนี้แล้วอ่ะแล้วอาจจะเกษียณแล้วเงี้ยแล้วก็แบบยังไม่รู้จะทำอะไรเลยยังไม่มีหลักไม่มีฐานอะไรสักอย่างชอบอะไรก็ไม่รู้อยากทำอะไรก็ไม่รู้คุณหมอจุดไฟให้หน่อย
50
แต่ถ้าอย่างเป็นวัยที่อายุค่อนข้างเยอะแล้วเราอาจจะมี resource ที่จำกัดเช่นเรื่องของสุขภาพหรือเรื่องของหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อาจจะถามเขาก่อนแบบหาเพื่ออะไรหรือถ้ารู้แล้วจะช่วย เขายังไงได้บ้างเขาจะมีความสุขขึ้นยังไงบ้างอะไร
ก็คือชวนตั้งคำถามแหละ
อ่า
ให้ลอง list
ให้เขาเข้าใจตัวเองก่อน
แล้วแบบ list ลงกระดาษอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมแบบ
คำถามที่สำคัญที่สุดที่ควรจะลองถามคืออะไรนะคะ
เอ๊ะ
หมายถึงถ้าตัวคนมาปรึกษาถามว่าเขายังไม่รู้จะทำอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อาจจะถามว่าเราทำในที่นี้อ่ะ อยากให้มีผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้น
อืมถามถึงผลลัพธ์เลยว่าแบบ
ว่าเขาต้องการอะไรค่ะ
ต้องการ
จริงๆ
อาจจะแค่นี้ก่อน
อะไรทำทำไมทำ
ต้องการเงิน
อ่
เพื่ออะไร
ใช่
ต้องการความสุข
หรืออะไรอย่าง
า
ต้องการ
นี้
ให้ครอบครัวลูกหลานกลับมาสนใจอะ
อืม
หรืออะไรแบบนี้ก็จะถามก่อนเลย
อะไรประมาณนี้ป่ะคะ
นี่ไงทำอูก้าเนี่ยไฟมันลุกโชนแล้วมันดับไปหลายรอบไหม
เพราะ
ผลลัพธ์คืออะไรคะ
ทำอูก้าไฟเราลุกโชนดับไปหลายรอบไหมอย่างเงี้ยเหรอ คือตอนทำอ่ะมันไม่ได้คิดถึงไฟไง
อ่า
อ่าไฟไม่ได้สั่นตั้งต้น
เออ ตอนจัง ใช่คือจริงๆตอนทำอ่ะมันเริ่มมาจากว่าเราอยาก เราอยากเห็นมันเกิด
อ่า
อยากเห็นมันบังเกิด
ก็เป็นความอยากอันหนึ่งเนาะ
ใช่เป็นความอยากหนึ่งเฮ้ยเราอยากได้ solution แบบนี้เราคิดว่า solution แบบนี้น่าจะช่วยคนได้มากเลยนะ
อืม อืม
ก็เลย ลุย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 สร้างบริษัทอะไรเงี้ยแต่ถามว่าแล้วมันมีจุดที่ไฟมอดไหมอ่ะมันคงเป็นจุดที่เราไม่ได้ทันคิดหรอกว่ามันมีไฟอ่ะคือพอตอนเริ่มทำอ่ะเราไม่ได้คิดถึงไฟหรือไม่ได้คิดถึง
อืม
passion เป็นอย่างแรกเนาะจริงๆเคยพูดเรื่องนี้ใน TED Talk ด้วยว่าคนเราจำเป็นไหมต้องมี passion ในการทำงาน
อืม
บทสรุปแบบง่ายๆก็คือจริงๆรู้สึกว่าไม่จำเป็นนะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่ ถ้าเรา ตั้งเป้าอะไรไว้แล้วอะแล้วอยากทำให้สำเร็จก็ทำแค่นั้นเราไม่ได้สนใจว่ามันจะต้องแบบ
อืม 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 มีไฟไม่มีไฟ
มีไฟไม่มีไฟเพราะว่าไฟอะเหมือนที่น้องออนบอกเลยมันเป็นการจุดพลุอะถ้าจุดพลุแล้ววันนึงไม่มีพลุแล้วเราก็จะเลิกทำอย่างเงี้ยหรอเราก็จะรู้สึกว่าไม่มีความรับผิดชอบเลย
เหมือนไฟ อืม
เราอุตส่าห์ตั้งเป้าแล้ว ก็ต้องทำ
อืม
เราอยากที่จะทำให้มันสำเร็จใช่ไหมอันนี้มรรคผลที่เราอยากได้คือเราอยากเห็นมันสำเร็จก็ทำจนสุดทางให้มันสำเร็จระหว่างทางมันก็คงมีเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดีที่เกิดขึ้นเนาะบางวันที่มีเรื่องดีก็
อืมอืม อืมอืม
happy มากบางวันที่มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นก็โหบั่นทอนจิตใจสุดๆอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องพยายามมองว่ามันเป็นธรรมดา
อืม
ถึงแม้ว่าบางทีเรื่องแย่นี่มันอาจจะแย่มากอะไรเงี้ย แต่พอเวลาผ่านไปสักพักเนี่ย รู้สึกโชคดีตลอดเลยบางทีมันก็อยู่ดีๆก็จะมีอีเวนต์ดีๆเกิดขึ้นที่ทำให้รู้สึกปลื้มใจที่ดีนะที่เราทำอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนได้ทำแล้วได้ ช่วยเหลือคนอะไรเงี้ยมันก็จะกลับมาอันนี้อาจจะเป็นโชคด้วยอย่างหนึ่งนะที่ทำให้ เมนเทนว่าเราทำสิ่งนี้ต่อไปอะไรเงี้ยค่ะแต่พูดถึง overall ในการที่จะตั้งเป้าทำอะไรบางอย่าง ก็ไม่รู้สึกว่า ประกายไฟหรือ passion เป็น
อืม
portion ใหญ่ที่จะทำให้เรามี commitment กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ไอ้ยะ
ถามเล่นๆถ้าตอนนี้ไม่มีอูก้าอยากจุดไฟอะไรใหม่เล่นๆถามเล่น
ถ้า ตอนนี้ไม่มีอูก้า
ๆอ่า
เลี้ยงแมวอยู่บ้าน
ไม่ เฮ้ยไม่ถ้าพูดจริงๆถ้าตอนนี้ไม่มีอูก้าเนี่ยมี2เรื่องที่
อืม
คิดตลอดเลยว่าอยากทำ
อ่าหนึ่ง
อันที่ 1คืออยากทำโรงแรม
อืม เฮ้ย
โรงแรม
โรงแรม
อยากทำโรงแรมที่มีออนเซ็นแล้วก็มีพื้นที่ อยากจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
อยากเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงแพะ
โรงแรมมีออนเซ็นแล้วก็มีเป็ดไก่
ใช่ ใช่
ทำได้เดี๋ยวหนูจะเป็นผู้บริโภคเองฮะ
เงย
โพกไก่อะไม่ใช่จะเป็นลูกค้าโรงแรมเลยคนแรก
ไม่ได้ลูกนะ
ตะกี้บอกมีสองอย่างก็คือเป็ดไก่เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่อันนี้คืออย่าง
หรือมีอีกอันหนึ่ง
อันนี้เปิดโรงแรมอันอย่าง
แรก
อ่านี่โรงแรมอ่ะ
แรกอันนี้ก้อนใหญ่แรกอ่ะสองสอง
โรงแรมที่มีออนเซ็นแต่มีเป็ดไก่ด้วยอ่าโอเค
อืมอ่ะก็คือเป็นแบบเหมือน
มีเป็ดไก่ด้วย
feel ฟาร์มญี่ปุ่นที่เฮ้ยแช่น้ำเห็นเป็ดวิ่ง
ใช
อื
โอเค่น่ารักกุ๊บกิ๊บอันที่สองค่ะ
ม
อันที่สองก็คือจริงๆแล้วแบบ รู้สึกว่าอยากเป็นนักร้องตอนกลางคืน
เฮ้ย ขอ จริงปะ
พูดจริง
เดี๋ยวขอเมาส์ก่อนอันนี้ต้องออกนะหมายถึงออกอากาศนะ
ฮะจริงเห
เอา
คือต้อง
รอ
ออกที่ออกอากาศ
บอกว่า
ไม่ต้องกลางคืนมากเพราะว่าจริงๆหลับตั้งแต่3 ทุ่ม
อีกเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมาแต่ไหนแต่ไรละ
เฮีย
แล้วก็ชอบร้องเพลงมาก
จริงวะ
โดยเฉพาะเพลงสากล ร้องตลอดเวลา
ใช่ เงอใช่
รับรองว่า สู้ไม่ได้อะ
ไม่
จริงออนร้องเพี้ยนอยู่แล้วค่ะใช่
ไม่ให้แฟน
หนูเป็นนักร้องแบบกลุ่มไม่ใช่แบบเดี่ยวแบบเดี่ยวก็โบ้
จริงๆสามารถแบบนางสามารถร้องได้ตลอดเวลาร้องที่ไหนอะไรยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยโชว์พลังเสียงแบบดีว่าเต็มที่
FC FC ฟังอยู่เต็มไปหมด
จริงป้าเราไม่ทำต่อละค่ะแม่
มันต้องบอกตามตรงว่าอันเนี้ยจริงๆอะถ้าพูดถึงในเชิง passion อะมันเป็น passion ของพี่
อ๋อ
สมัยเรียนนะ
รู้แล้วหนูมีอีเวนต์ให้พี่ลงวันที่ 14ธันวาเรามี
เออ
คริสต์มาสขอเชิญดีว่าไปร้องเพลง
อันนี้ออกนอกเรื่องไปเรื่อย
อ่าได้
อัน
แล้ว
นี้นอกเรื่องดิว
อ่าไป ไปไปไปค่ะ
ดิว ดิวมาร้องเพลงให้หน่อย
คือจริงคือจริงๆอะชอบไงแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าตอนเราโตมาอย่างเงี้ยเออมันก็มีเรื่องอื่นเนาะในชีวิตอะเรารู้สึกว่าเราต้องไป
โอเค อืม
excel อย่างอื่นอะต้องแบบว่า
อืม
โอเค เดี๋ยวไม่มีมหาลัยเรียนไปตั้งใจเรียนก่อนอะไรเงี้ย
อ่า get get get
เอ อ เดี๋ยวเราต้องผ่าน phase นี้ให้ได้ก่อนเพราะว่าถ้ายังผ่าน phase แบบปริญญาตรียังเลี้ยงตัวเองไม่ได้เงี้ยก็จะอยู่ใต้อานัตพ่อแม่ตลอด
อืม อ
เอื
ม
อเพราะฉะนั้นคือเราไม่อยากพึ่งใครแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นไทก่อน อันนี้คือหนทางในการเป็นไทก็คือเรียน
อืม แต่งงาน
เป็นหมอฟันนะคะ
เรียนเป็นหมอฟันแล้วก็แต่งงาน
ใช่จะได้เป็นไทยนะคะ ก็ไม่
ไปบอกเขาไปตรงๆว่า passion คือผู้ชายอะไรอย่างงี้
ฮะ
ไม่ได้ละ
ไม่ใช่
น้อง
ไม่ใช่ของฉันแล้วนะคะ ก็
ตัดออกนะคะออกอากาศ
แต่ว่าเรื่องร้องเพลงอ่ะก็รู้สึกว่ามันเป็น leisure ในชีวิตมากกว่า
อืม
เออรู้สึกสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ตะกี้คุณหมอมีพูดอยู่นิดนึงแล้วก็เนี่ยอีกก็พูดด้วยว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ passion ไม่จำเป็นต้องมีไฟก็ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าไม่มีแล้วจะต้องทำยังไงอ่ะสำหรับเหมือนเดิมโจทย์เหมือนเดิมเลยว่าถ้ามีคนบอกเดินเข้ามาแล้วบอกว่ามันไม่มีไม่รู้จะทำยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ทำยังไงดีฮะ
ก็อาจจะถามเขาก่อนว่าการที่ไม่มีแล้วยังไงค่ะ so what ถ้าไม่มีแล้ว
เพราะคุณหมอก็ไม่มี
อ่ะใช่ ไม่ใช่
ใช่ก็ตรงๆเลยค่ะว่าอืม
โอเคซึ่งถ้าคำตอบมันคือถ้าไม่มีก็เขาก็ยังอยู่ได้อะเขายังทำหน้าที่ของเขาได้
อืม อืม
หรือเขายังตอบโจทย์ได้ว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้ทำทำไมอ่ะอย่างเช่นอ่ะทำเพื่อคนที่เรารักอ่ะทำเพื่อเงินอะไรว่าไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เออบางทีมันแค่นั้นก็ได้ค่ะ
เออ
ไม่ต้องกดดันว่าเราต้องประสบความสำเร็จนะเราต้องแบบโอ้โหประกายไฟต้องเด่นดังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็
อืม อืม
อาจจะไม่ต้องเป็นอะไรแบบนั้นก็ได้ค่ะขอให้ ตอบตัวเองได้ก็พอว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้ ทำทำไม
อืม
อืม
นะคะ
คุณหมอก็มีวิธีการบอกว่าให้ทดลองใช่ไหมทดลอง
ก็อาจจะลองไปก่อนเราก็แบบไม่ต้องกดดันเราก็ passion ความชอบประกายไฟมีได้เราก็หมดได้นะคะ
อืม เรื่องปกติ
เรื่องปกติแล้วก็
อืม
เมื่อวานมีเรื่องหนึ่ง อีก5ปีข้างหน้ามีอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เป้าหมายเปลี่ยนไป เกิดการอิ่มตัว
อืม
เกิดการเติบโตเปลี่ยนไปเป็นแบบใหม่
อืม อืม
ก็อีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะเป็นสัจธรรมชีวิตใช่ไหมคะ
อืม อืม
อืม
อืม
ก็มันก็คือชีวิต
แน
เราคือ่มนุษย์นะคะ
อืม
อ่า
ก็อาจจะมีวันที่ไม่มีอาจจะมีวันที่มีอาจจะมีวันที่มันโดนทำลายเนาะเราก็อาจจะกลับมาใหม่อาจจะมีเหมือนที่คุณอีกบอกบางวันก็รู้สึกว่าดีดีจังเลยที่ทำ
ที่มี ค่ะ อืม
แล้วก็อาจจะมีบางวันที่โอ้โหบั่นทอนเหลือเกินแต่ก็
อืม
คิดว่าเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนนะคะ
อืม ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
โหวันนี้
อ่า
EP นี้ดีมาก
ดีเลยอืมขอบคุณมากๆเลยค่ะที่อาจารย์มาช่วยแชร์
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณฮะ
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยแชร์เช่นกันค่ะ
ขอบคุณประกายไฟที่ไม่มีประกายไฟสำหรับนี้
สมคือไม่ต้องมีก็ได้ <laughs> เนาะ
สรุปคือไม่ต้องมีค่ะ
ใช่ไม่เป็นไรเนาะ
จะมีหรือไม่มีก็ไม่เป็นไร
อ่าโอเคแต่คนที่มีก็ไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะคุณ
ไม่เป็นไร
เออ
มีก็เป็นเรื่องดีของ
มีก็ดี
ช่วงชัชวาล
คุณ
มีก็ดีค่ะ
ต่อไปค่ะ
เออ
มีก็ดีค่ะน่าชื่นชมไม่มีก็ไม่เป็นไร นะคะ
เออ
อืม
ก็ยอมรับตัวเองในทุกแบบเนอะ
ค่ะ
ที่เป็นนะคะ
อืม
โอ้
โอเคสำหรับ EP นี้นะคะจุดประกายไฟในตัวให้ลุกโชน
อือฮึ อืมจื้อ
นะคะ และกลายเป็นคนที่เราอยากเป็นนะคะ
จึง
ได้ข้อสรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะจุดหรือไม่จุดขึ้นอยู่กับแล้วแต่บุคคลเนาะ
อืม
โอเคขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ Mental Matter EP ที่5นะคะเราพบกันใหม่นะคะใน EP ถัดไปนะคะ
ค่ะหัวข้ออะไรมาลุ้นกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Mental Matters by ooca เพราะสุขภาพจิตคือเรื่องสำคัญ มาดูแลใจไปพร้อมกันกับเรานะคะ